สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง xs channel ค่ะ เพื่อนๆ คะ หลังจากที่กี้ทำคลิปสเก็ตบอร์ดออกไปแล้วนะคะ ก็มีเพื่อนๆ สอบถามเข้ามาเยอะค่ะ ว่าสเก็ตบอร์ดที่กี้เล่นอยู่มันเล่นยากไหม แล้วก็มีวิธีการเล่นยังไง เพราะว่ามีเพื่อนๆ หลายคนค่ะ อยากจะได้สเก็ตบอร์ดไปใช้เหมือนกันค่ะ แต่ว่ายังไม่มั่นใจนะคะว่าสเก็ตบอร์ดมีปัญมีปัญหาจุกจิกไหม แล้วก็เล่นยากไหม วันนี้ค่ะ กี้ก็เลยจะเอาประสบการณ์ที่กี้เล่นสเก็ตบอร์ดมาแล้วนะคะหนึ่งเดือนด้วยกันค่ะ ด้วยความโปรของกี้กี้ก็เลยจะมาแชร์ให้กับเพื่อนๆค่ะ และสเก็ตบอร์ดที่กี้มีอยู่นะคะ ก็จะมีอยู่สองตัวด้วยกันค่ะ ก็จะมี vestarmini นะคะ จะเป็นบอร์ดสเก็ตบอร์ดที่มีขนาดเล็กกว่าค่ะ แล้วก็ตัว suvlongboard ค่ะ ตัวนี้จะเป็นแบบ longboard นะคะ บอร์ดจะใหญ่กว่านะคะ แต่ว่าทั้งสองตัวนี้นะคะ จะมีกำลังมอเตอร์เท่ากันค่ะ คือ สองพัน วัตต์ค่ะ วันนี้นะคะกี้จะมาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับการเล่นสเก็ตบอร์ดตัว suvlongboard ตัวนี้นะคะ ให้กับเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับ surf longboard กันนะคะ ตัว surf longboard นี้นะคะ ก็จะมีล้อขนาด หก นิ้วค่ะ มอเตอร์จะอยู่ด้านหลังนะคะ แล้วก็ขับเคลื่อนด้วยสายพานค่ะ ด้านใต้บอร์ดนี้นะคะ ก็จะมีที่ชาร์จแบตค่ะ นี่ค่ะ ถ้าจะชาร์จแบตก็เปิดตรงนี้นะคะ ชาร์จแบตเสร็จแล้วก็ปิดค่ะ แล้วก็ใต้บอร์ดนี้นะคะ ก็ยังมีตรงปุ่ม power ค่ะ ตัวนี้จะเป็นปุ่มเปิดปิดสเก็ตบอร์ดนะคะและที่เห็นตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นตัวที่แสดงสถานะของแบตเตอรี่นะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงตัวรีโมทคอนโทรลค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัวควบคุมสเก็ตบอร์ดไฟฟ้านะคะ ตัวรีโมทนี้นะคะ ก็จะมีปุ่มเปิดปิดอยู่ตรงนี้ค่ะ ด้านข้างกันนี้นะคะ จะเป็นตัวที่ควบคุมเวลาเราถอยหลังค่ะ surf longboard ตัวนี้นะคะ สามารถปรับระดับความเร็วได้อยู่ที่ สาม ระดับด้วยกันค่ะ ก็จะมี low medium แล้วก็ high ปรับอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วเวลาเรา control เดินหน้านะคะ เราก็กดไปด้านหน้าแบบนี้ค่ะ แล้วก็ถ้าเราจะเบรกนะคะ ก็กดปุ่มถอยหลังกลับมาแบบนี้ค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวกี้นะคะ จะสาธิตวิธีการเล่นเบื้องต้นของสเก็ตบอร์ดให้กับเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวเราจะมาสาธิตวิธีการเดินหน้านะคะ แล้วก็เบรกค่ะ ต่อไปนะคะจะสาธิตวิธีการถอยหลังค่ะ กดปุ่มตรงนี้นะคะ แล้วก็เบรกค่ะ เดี๋ยวเราไปลองเล่นกันเลยนะคะ เพื่อนๆคะ ออกไปขับขี่ทุกครั้งนะคะ หรือว่าไปเล่นสเก็ตบอร์ด อุปกรณ์ safety สำคัญมากๆค่ะ อย่างน้อยนะคะ มีหมวกกันน็อกหนึ่งใบก็ยังดีค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นสเก็ตบอร์ดกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากการยืนบนบอร์ดกันก่อนนะคะ วิธีการยืนบนบอร์ดนะคะ เพื่อนๆให้เลือกเท้าที่เราถนัดไว้ด้านหน้าค่ะ แล้วก็วางไว้ระหว่างล้อหน้าแบบนี้ค่ะ เพื่อควบคุมการเลี้ยวนะคะ ส่วนเท้าหลังนะคะ ก็วางไว้ตามที่เราถนัดเลยค่ะ เพราะว่าคนเรานะคะ ขาสั้นยาวไม่เท่ากันค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ เริ่มจากการเดินหน้าก่อนนะคะ นี่ค่ะ กดไปข้างหน้าแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็เบรกนะคะ ต่อไปนะคะ จะถอยหลังให้ดูค่ะ กดปุ่มนี้นะคะ จะถอยหลังแล้วนะคะ ถอยหลังก็กดไปข้างหน้าเหมือนกันค่ะ แล้วก็เบรกค่ะ วิธีการเล่นก็ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวกี้ไปลองเล่นแบบยาวๆให้ดูค่ะ ไปค่ะ ลุยกันเลย สเก็ตบอร์ดไฟฟ้านี้นะคะ จะมีรีโมทไว้สำหรับควบคุมการเดินหน้าถอยหลังแล้วก็เบรกค่ะ ส่วนการเลี้ยวหรือว่าการเข้าโค้งนะคะ ก็จะอาศัยการทรงตัวของเราในการควบคุมค่ะ มาถึงการเข้าโค้งค่ะ วิธีการเข้าโค้งนะคะ ก็ให้เราโน้มตัวไปทางที่เราจะโค้งไปนะคะ แบบนี้เลยค่ะ ตอนแรกที่กี้เล่น longboard ตัวนี้นะคะ กี้ก็กะระยะไม่ได้เหมือนกันค่ะ ต้องเน้นฝึกบ่อยๆเลยค่ะ กี้ถึงจะเข้าโค้งได้แบบนี้ค่ะ มาถึงการขึ้นเนินลงเนินค่ะ การขึ้นเนินลงเนินนี้นะคะ กี้จะย่อตัวลงเล็กน้อยเวลาขึ้นลงนะคะ เพื่อช่วยในการทรงตัวของเราค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการเล่นสเก็ตบอร์ดไฟฟ้าไม่ยากอย่างที่คิดเลยใช่ไหมคะ ยิ่งเจ้า suvlongboard ตัวนี้ด้วยแล้วนะคะ ด้วยความที่มีล้อขนาดใหญ่ค่ะ ส่วนตัวกี้นะคะ กี้คิดว่ามันเหมาะกับทุกสภาพเส้นทางเลยค่ะ ยิ่งเป็นสายออกทริปแบบกี้แล้วด้วยนะคะ ยิ่งชอบเป็นพิเศษเลยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ กี้คงต้องขอตัวไปก่อนค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเป็นกำลังใจให้กี้ด้วยนะคะ หรือถ้ามีคำถามเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ วันนี้ขอตัวก่อนค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ